เจี๊ยะ <laughs> นี่นี่นี่ วันนี้ข้าวกล่อง ข้าวกล่อง คนทำมาแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ดูคนทำ นี่เลยคนทำ นิดบัวแก้ว สกลนครภูพานอีกแล้วครับท่าน เจี๊ยะนะครับ วันนี้วันศุกร์ สิ้นเดือนตุลา <laughs> แต่ยังไม่สิ้นใจ เพราะยังมีแรงอยู่ ยังมีลมหายใจ ทำงานกันต่อไป เทอะไรอ่ะ ต้มยำเหรอ ต้มยำไก่ อื้อหือ น่าเจี๊ยะ กินดีกว่า ได้เวลา <laughs> ถั่วฝักยาวปู นี่ ปูจริง มีอยู่สองชิ้น <laughs> ยังดียังมีปู <laughs> แล้วก็ลาบหมู ตามด้วยต้มยำ อ๋อ แล้วมีทอดมันอีกหน่อยนึง ซื้อมา 20 หน้านู่น อะไรวะ เวิ้ง ป้าขายถุงละ 20 บาท ไม่แพงนะ 20 บาทเนี่ย เนี่ย ดูดิ หน้าเวิ้งนะ เนี่ย ถุงเนี่ย 20 บาท กินได้ อร่อย ใช้ได้ อิ่ม จบ อื้อหือ เป็น อร่อยจริง
ปูปลา
อร่อย อร่อย อื้อหือ สุดยอด ทอดมันป้าหน่อยสิ ในเวิ้งนะ หน้าเวิ้ง หน้าเวิ้ง รถเข็น 20 บาทถุงหนึ่ง ไม่แพงนะจ๊ะ
ค่าผ่านทาง มาเสียเงินค่าผ่านทาง 20 บาท
เขาไม่ทำหลายอย่าง ไก่ทอด โจ๊กทอด หอยจ้อ อร่อยจัด กินปูดีกว่า ปูนะจ๊ะ ไม่ใช่วิญญาณ มีเนื้อ อื้อหือ กิน พบกันคลิปหน้านะจ๊ะ กินต่อ บ๊ายบาย ผมลิ้มบักเอี่ยม ชื่อนี้พ่อตั้งให้นะจ๊ะ